บรรยินแผนแหกคุกนี่ใครเป็นผู้กำกับหนังมาดูแผน3เอาฮอมารับ
ไอ้
<laughs> ยี่ฮิวยี่ฮิว
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ ต้อนรับเข้าสู่ทนายคู่ใจและทนายคู่ใจคลายทุกข์นะครับวันนี้อยู่ด้วยกัน3คนเจนนุ่นโบหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่สวัสดีครับทนายรณรงค์ครับสวัสดีครับทนายปิย
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณรพสิทธิ์
สวัสดีครับคุณรพัฒน์สิทธิ์ครับ
ณัฐครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาคุยเรื่องของ
บรรยินยังไงเนี่ยตกลงบรรยินจะแหกคุกเหรอ
ใช่
บัดยินไมเคิลสกอร์ฟิลด์เมืองไทย
โอ้เดี๋ยวนี่คืออะไรนี่คืออะไร
นี่คืออะไร
เอ้าซีรีส์ Prison Break ไงไม่เคยดูเหรอ
โอ้โห
ที่ มันน้องชายเนี่ยยอมเข้าคุกไปช่วยพี่ชาย
ครับ
เออ
แล้วพี่ชายมันเนี่ยสักไว้เต็มตัวเลยนะไม่ได้สักยันเก้าแถวกันอาจารย์หนูนะ
อืม อ่า
สักแผนที่คุก
โอ้โหเดี๋ยว
เป็นแผนเอ
เฮ้ย ไปสักแผนที่คุกในหนัง
อแผนผังในคุกไง
โอ้โหว่า
เพื่อเป็นทางหนีทีไล่พอเปิดถกออกมาดูเนี่ยโอ้โหมีเป็นแผนที่นะ
โอ้โห โอ
โอ้
ย
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ
เดี๋ยวผมว่าผมอึดอัดนะอันนี้คืออะไรเนี่ยหน้ากากอะไรเนี่ย
อันนี้คือหน้ากากอนามัยทนายคู่ใจปกติทำมาแจกกับคนที่มาสำนักงาน
ครับ
แต่ถ้าอยากได้เป็นของที่ระลึก
อ่า
เราเปิดขายทางแฟนเพจ
อ่า
YouTube ทนายคู่ใจทักมาเดี๋ยวมีแอดมินตอบกลับไปราคาเท่าไหร่นะแอดมิน
ยังไม่ตั้งราคากลางตอนนี้
ยังไม่ตั้งราคา
เดี๋ยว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 
แต่เปิดขายแล้ว
ยังไม่ตั้งราคา
เปิดขายแล้วแต่เปิดขายแล้วแก
เดี๋ยวก่อน คน คนขายที่ไหนวะมันตั้งละมันไม่ตั้งราคาขายแล้วมันขายก่อนเนี่ย
อยากซื้อเท่าไหร่ทักมาแล้วกันเดี๋ยวแล้ว
อยากซื้อเท่าไหร่
อ่า
แต่อารมณ์
ทักมาแล้วกัน
อ่า
แล้วแต่อารมณ์แอดมินเขา ไม่รู้ว่าวันนี้ขาย40พรุ่งนี้ขาย60 หรืออะไรก็ไม่รู้
โอ้โห สุดยอด
ราคาขึ้นลงตามตลาดหุ้นไหมเนี่ย
เออ
มีขึ้นขึ้นลงลงอยากซื้อเท่าไหร่ทักมาแล้วกัน
โอ้
ราคาเป็นที่พอใจแอดมินเดี๋ยวขาย
ทีแรกทีแรก
มีอันนี้ขายแล้ว
อันนี้มีอีกอันนี้คืออะไร
อันนี้คือพวงกุญแจและที่เปิดขวดทนายคู่ใจรุ่นปี 2020 รุ่นสู้ภัยโควิด
โอ้โห โอ้
ตัวปีที่แล้วหมดแล้ว
โอ
ทำมา
้
5,000 ชิ้นหมดแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นตัวใหม่ของปีนี้ limited มากขายเท่าไหร่นะแอดมิน
นี่ยังไม่ได้ตั้งราคาปะ
99 บาท
อันนี้
อ๋อ
ตั้งแล้วอันนี้ตั้งแล้วเท่าของเดิม
อ๋อตั้งแล้ว ไม่มันทำอะไรได้บ้าง
เปิดขวด
เปิดขวด
น้ำอัดลม
น้ำอารมณ์อย่างเดียว
น้ำมะพร้าว
ครับ
น้ำมะนาว
เออ น้ำ
เปิดขวด
ถ้าโดนตำรวจจับนี่โดนเรียกนี่รอดไหมเนี่ย
ก็เอาให้เขาเป็นที่ระลึกไป
ไม่ได้ถ้าโดนจับต้องพูดอย่างนี้
เออพูดเลย
ยี่ฮิยี่ฮิยี่ฮิ
อ่ะติดต่อเข้ามาได้
อันนี้ 99 บาทส่งมาทาง
ครับ
inbox นะครับส่งฟรีทั่วประเทศ
นี่เห็นบอกแจกไปแล้วด้วยใช่ไหมแจกไปแล้ว
แจกไปแล้วแจกไปแล้ว
แต่ส่วนใหญ่จะแจกลูกความที่มาปรึกษา
แจกลูกความที่มา
อื
นะฮะ
ใครไม่อยากเดินทางออกนอกบ้านมาสั่งผ่านทางได้ยังไม่มีขายใน
ม
Shopee นะ
นี่วิดีโอนี้ขอแจกบ้างสิขอแจกบ้างสิ
วิดีโอนี้ถ้าอยากได้ยังไง
เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวทีมงานจะประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า ครับ ว่า
กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้คลิปไปแล้วเดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูใครแชร์ไว้ประมาณสัก3กลุ่มแล้วกัน
อืม อ่า
3 กลุ่มแล้วเดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูว่าใครได้ก่อนใครแชร์ก่อนครบ3กลุ่มมาเอาไปเลย
จัดส่งฟรี
ทั่วประเทศ
จัดส่งฟรี
ทั่วประเทศ
โอเค <laughs> ดีมากเยี่ยมมาก อ่ะมาดูเรื่องฮอตๆกันวันนี้นะครับบรรยินแผนแหกคุก
บรรยินคือใคร
บรรยินก็คือพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากรก่อนหน้านี้เป็นข่าวคึกโครมเรื่องของอุ้ม ฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา
อืม
แล้วก็คดีโอนหุ้นของเสี่ยชูวง
อืม กับ
ไอคดีเก่าๆเนี่ย
อ่า
ก็เป็นข่าวอยู่ระดับหนึ่ง
ครับ
อืม
แต่พอมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์คนแม่งฮือฮา
อืม เพราะ
เฮ้ยมึงวางแผนแหกคุกแล้วเหรอวะ
เฮ้ยนี่มันโอ้โหมันเป็นหนังนะเนี่ย
แผนแรกนะ
ครับ
บุกจับเมียผบ.เรือนจำ
ยังฮะ
โอ้โห
<laughs> เพื่อให้ผบ.เรือนจำปล่อยตัว
เออ
<laughs> ถ้าแผนหนึ่งไม่สำเร็จ
มีแผนสองอีก
แผนสอง
โอ้
วางระเบิดเสาธง
โอ้โห
<laughs> เสาธงเหล็กหนาๆยาวๆสูงๆอ่ะให้พาดมาโดนรั้ว
เออ ครับ เสร็จแล้วบรรยินก็จะปีนขึ้นเสาธง
ปีน ข้ามไป
แล้วก็จะโดนไฟช็อตไอ้นั่นน่ะตาย
เดี๋ยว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 เขาอยู่เรือนจำอะไร
เรือนจำในกรุงเทพเนี่ย
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังไม่พอแผนสาม
เออมีแผนสามอืม
ถ้าแผนหนึ่งกับแผนสองไม่สำเร็จ
ครับ
ครับ
จะเอาเฮลิคอปเตอร์มารับออกไป
อืม
โอ้โหนี่ผมนึกถึงหนัง
เฮ้ยเรา
หนังฮอลลีวูด เฮ้ย
<laughs> เอางี้คุณเปียนะคุณดูหนังมาเรื่องแหกคุกเนี่ยมีสักประมาณกี่เรื่อง
ครับ เอออ่ะ
ก็ดังๆเนี่ยจริงๆก็จะมีซีรีส์เรื่อง Prison Break นะครับ
เกี่ยวกับ
อืม
น้องชายเข้าไปช่วยพี่ชายในคุก
อืม
ที่ผมบอกว่าสักไว้เต็มตัวน่ะสักแผนที่อ่ะและอีกเรื่องก็จะเป็นเรื่องชอแชง
ครับ อืม
ที่ใช้ อันนี้ขออภัยคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับใช้ตะไบ เจาะรูใช้เวลาเป็น 10-20 ปีเลยเจาะรูออกไปแล้วก็อ้อกรอดไปทางท่อระบายน้ำก็จำคุกตลอดชีวิตไง
โอ เอ๊ะมันจะพ้นโทษก่อนไหมน่ะ อ๋อ
อ่ะแล้วมีเรื่องไหนไหมเอาบุกจับเมีย
เออเออเออ
ผบ.เรือนจำ
ไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกเลยที่บุกจับ
นี่อาจจะเป็นเรื่องแรกนี่ใครเป็นผู้กำกับหนังมาดูนี่
น่าจะคุณพจน์อานนท์ต้องเอาไปสร้างเรื่องนี้
พจน์อานนท์เขาเน้นหนังตุ๊ดแต๋ว
ไม่ไม่ไม่
อันนี้ก็ได้มันได้เหมือนกัน
เดี๋ยววันนั้นบอกว่า
อันนี้
<laughs> มีคนชวนทนายไปทำโปรเจกต์หนังใช่ไหม
<laughs> มี
พจน์อานนท์หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เอ้ยคุณพจน์เขาเคยทำหนังซีเรียสมาก่อนเมื่อก่อน
เคยทำ
อ๋อ
แต่มันขายเนี่ยผมเชียร์คุณพจน์อานนท์เลยเนี่ย
อ๋อ ให้เอาเรื่องนี้ไปทำ
เออ
เอาเรื่องนี้บรรยินสกอร์ฟิลเนี่ย
เออ
เขาคนดีๆเขาคิดอย่างนี้กันไหม
ใช่
แต่รู้เลยนะถ้าบรรยินคิดอย่างนี้ได้แสดงว่ามันเป็นแฟนหนังซีรีส์
Prison Break
<laughs>
บ้านมันต้องสมัคร Netflix แน่ๆเลย
มันก็น่าคิดเหมือนกันนะทนายรณรงค์คนคนหนึ่งทำความผิดเข้าไปอยู่ในคุกแล้วยังมีความคิดในลักษณะแบบนี้
อืม อืมอ้าวก็ถ้ามันติดคุกต่ออ่ะ
เออ เออ
อัตราโทษมันประหารสถานเดียวนะ
อื
อ๋
ม
ไปบังคับผู้พิพากษาให้ไป
อ
บังคับให้เจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
และปรากฏมีคนตายอ่ะประหารสถานเดียวแต่คนระดับกล้าอุ้มพี่ชายผู้พิพากษาหน้าศาลเลยนะ
โอ้
อืม
ไม่ได้ไปอุ้มที่หน้าบ้านนะ
ครับ
ครับ
หน้าศาลเลยอ่ะ
อืม
อืม
ไก่แค่เมียผบ.เรือนจำคิดว่าทำไมจะไม่กล้า
ถ้าสมมุติว่าแผนหนึ่งเขาทำสำเร็จจริงๆเฮ้ยการติดต่ออยู่ในคุกอ่ะกับการติดต่อมาข้างนอกเนี่ยเฮ้ยมันคุยกันยังไงอ่ะ
อืม อืม มันก็ต้องอาศัยคนข้างในรู้เห็นเป็นใจก่อนบรรยินอาจจะใช้อย่างแรกนะก็คือใช้เงินซื้อสิ
เออ อืม
เงินซื้อได้ไหมอ่ะซื้อไม่ได้ใช้กำลังบังคับแล้วกัน
อืม อืม
อืม
เพราะงั้นไม่เกินความคาดหมาย
ครับ
อืม
ที่ชายคนนี้จะทำได้
อื
ขนาดไปอุ้มหน้าศาลมึงยังกล้า
ม ถ้าทำสำเร็จก็จบ
จบ
ไอ้แผนที่สองนี่ผมว่าน่าสนใจนะคุณเปียนะคุณธนรงค์
นี่แผนที่หนึ่งเนี่ย พอเขาก็เอา คนที่ติดคุกอยู่เป็นผู้ต้องขัง
ครับ
อืม
ให้ทนายความเขาไปทำเรื่องประกันตัวออกมา
ออกน่าจะออกเงินให้ด้วยนะดูแล้วเนี่ย
เออออกไปแล้วออกไปแล้วใช่ไหม
ออกเงิน ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วคนหนึ่ง
ออกเสร็จปุ๊บให้เบอร์โทรเนี่ยเบอร์นึงเนี่ย
อ่า
ให้โทรไปหาสส
ครับ
อืม
เฮ้ย
นครสวรรค์
ใครสสคนนั้นคือใคร
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่เป็นสสนครสวรรค์
เออ
สังกัดพรรคเพื่อไทย
อ้าวคุณจะไปเอ่ยชื่อสังกัด
อืม
แต่ไม่รู้ชื่ออะไร
พรรค เสื่อมเสียพรรคการเมือง
อาจจะมีหลายคนก็ได้
โทรไป2ครั้ง
อ่า
ครั้งแรกไม่ช่วย
ครับ
ก็มีตื้ออีกครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
ก็ยังไม่ช่วย
โอ้โหแม่งไม่มีใคร
เหมือนวางแผนไว้ตั้งแต่ข้างในแล้วว่าออกไปต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
เออ อืม
เออ
เผลอๆให้เงินเดินเรื่องด้วย
ปรากฏว่า พอมันมีมูลคดีตำรวจใช่ไหมไปสอบไอ้คนนี้ปรากฏ
ไม่รู้ว่าที่ตำรวจรู้เนี่ยเพราะสสบอกตำรวจหรือตำรวจรู้ก่อน
เออ <laughs> ไปบอกตำรวจ แม่งแผนแตกเลย
เฮ้ยแต่ในข่าวเขาบอกว่าพอรู้อย่างนั้นแล้วเนี่ยตำรวจก็ปลอมตัวเข้าไปอยู่ในคุกด้วยนะเป็น
เออ
เฮ้ย
แผนซ้อนแผนเข้าไปฟังแบบแผนจากนักโทษคนอื่นด้วยเหมือนกัน
โอ้
โอ้เนี่ยมันซับซ้อน
โอ้โห
โอ้
มากเลย
แต่ซับซ้อนตรงไหนไอ้วางระเบิดเสาธงชาติอะนะ
นี่ เออนี่ผมว่าชอบมากเลยอันเนี้ย
ไม่ละแกแล้วปกติมันไอสายข้างบนมันต้องมีไฟฟ้าแรงสูงไม่ใช่เหรอ
มัน ไฟฟ้าใช่มี
ถ้ามันเอาระเบิดมาได้กูว่ามันก็ต้องสับคัทเอาท์เป็น
<laughs>
ถ้า ถ้าขึ้นไปแล้วแบบไม่ได้สับคัทเอาท์ก่อน <laughs> เตรียมเลย
เอ้ย
ช็อต
นะ
ช็อต
ระเบิดอะมันยากกว่าสับคัทเอาท์อีก
ไม่ใช่หรอกถึงแม้มันล้มได้จริงๆอ่ะมันก็คงไม่ช็อตตายป่ะตายเลยไหม
ตาย
ว่าแรงสูงน่าจะตายนะ
แรงสูงนะ
โอ้เรื่องสูงเลยเหรอ
เออแรงสูง
เฮ้ย อันนี้อีกที่หนึ่งเกิดล่าสุดเรือนจำบุรีรัมย์
เออ อ่าใช่ใช่
อืม
เผาเลยครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ออกจากเรือนจำได้ด้วย
อืม
อืม
แล้วทำไม บรรยิน
จะทำไม่ได้
จะทำไม่ได้
เออ
ระดับบรรยินนะ
ระดับบรรยินมันต้องเอฟเฟกต์หน่อย
แผนสามแม่งเอาฮอมารับ
ไอ้นั่นหลังจากที่แบบปีนไปแล้วไงเอาฮอมารับมันเอาฮอมาจากไหนกันนะ
ไม่เออเออฮอใคร
เออ
ก็ฮอเนี่ยที่รู้มานะ ส่วนใหญ่เป็นของหน่วยงานราชการ
อืม
เอกชนมีน้อย
เฮ้ยคุณจะไปจี้มาเหรอ
ครับ
เป็นไปได้
อื
โอ
ม้
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
เข้าไปในกองทัพไปเอาฮอมาเลยนะ
อุ้ย ยี่ฮิวยี่ฮิวยี่ฮิว
เกลียดมากเลยเกลียด เกลียดมากเลยยี่หิ้วเนี่ย แม่เดี๋ยวก่อน ถ้าสมมติเป็นฮอราชการ โอ้ยมันมีความผิดอะไรไหมเนี่ย
เอ้ามันผิดตั้งแต่มึงคิดจะทำแล้ว
เขาอาจจะจ้างฮอเอกชนกันแต่นี้มีเยอะแยะไง
อ่ะพี่ผมจ้างพี่ไปขนนักโทษในเรือนจำหน่อย
ผมว่าเอกชนก็ไม่น่ามีใครไปนะ
เออใครแม่งจะไปวะ เออ โอ้โหแล้วแต่
อันนี้ไม่รู้ข่าวนั่งเทียนหรือเปล่าเอาเฮลิคอปเตอร์มารับเนี่ย
อืม
ไอแผน1กับแผน3เนี่ยอันนี้เชื่อว่าเกิดขึ้นได้
เออ ที่
อืม
ให้นักโทษออกไปข้างนอกแล้วไปติดต่อคนอื่นให้มารับ
1กับ3นี่อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ไอแผน2เนี่ย
อืม อันนี้คนเขียนบทภาพยนตร์เขาไปต่อเติมไหม
ไม่ เออ เอ้ยผมว่าคุณรีบไปซื้อลิขสิทธิ์ เรื่องนี้ไปทำไปสร้างเลยนะเออคน
อืมคนเขียนบทต้องมาแล้วจังหวะนี้
เราต้องเขียนว่า แผนประทุษกรรมบรรยินแหกคุก
เขา
อืม
เออ
บอกว่าไอเสาธงชาติเนี่ยมันหนักมาก
ครับ
อืม
ไม่สามารถที่คนแค่1
อืม
2 3คนเนี่ยจะแบกได้
แล้วมันหาระเบิดมาจากไหนอะถ้างั้น
ก็
โอ้โห
เพราะว่าก่อนเข้าเรือนจำมันต้องตรวจ
คุณ
อาวุธตรวจอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
เปียนัทคุณเคยฟังข่าวเรื่องของการลักลอบส่งมือถือเข้าเรือนจำไหม
อ๋อมันต้องเอามือถือไปทำแสวงเครื่องเหรอ
มันก็
มันไม่
คงมีวิธีแหละ
เออมันก็มีวิธี
แต่มันก็ต้องมีคนในไง
อืม
อืม
ที่เอาเข้าไปให้
อืม
ใช่
เพราะงั้นเนี่ยตอนนี้ถูกขังเดี่ยวแล้ว
อืม
อืม
ตอนนี้ถูกขังเดี่ยวแล้ว
เห็นบอกว่าเครียดด้วยนี่ จะผูกคอตายแล้วนี่
เออผูกแล้วแต่ไปช่วยทัน
แต่มีคนเข้าไปช่วยทัน
อุ้ยสร้างข่าวลือ
เอ้า
สร้างความสงสาร
ให้ดูว่ากลัวแล้วจะได้ไม่ต้องมีคนมาจับตามองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อาจ จะโดนกระทืบอยู่ข้างใน
โห
แล้วก็แบบ
อัดถั่วดำไหม
<laughs> ใครจะกล้าไปอัดบรรยิน
ไม่มีใครกล้าหรอกจริงๆ แค่ก็โดนสั่งอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหเละแล้ว
โอ้ยแกมีพิษมีภัยต่อทุกคนเลยแล้วไง
เออเออเออ
เมื่อเช้าไปเจอ
ครับ
ผู้การแต้มมา
ครับเออแกว่าไง
ก็ถาม ผู้การแต้มเนี่ยโอ้โหทำไม บรรยินนี่มันเส้นใหญ่อภินิหารเยอะจังเลย
อืม
เขาบอกอุ้ยเครือข่ายมันโดนตำรวจจับหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
อื
อื
ม
ไม่งั้นมันจะไปขอเงินสส
ม
ที่นครสวรรค์ทำไม
อ๋อนี่ขาดท่อน้ำเลี้ยงแล้วเหรอ
อืม
โทรไปขอตังค์ไงคือถ้ามันติดต่อหาครอบครัวเขาเองไง
กับ
มันโดนตำรวจจับแน่นอน
เออ ครับ
อืม
เพราะตำรวจวางสายไว้หมด
อืม
ครับ
แต่พอมันเป็นเรื่องของ คนอื่นเนี่ยมันก็เลยรอด
อืม
อืม
สสดันไม่ยอมเล่นด้วย
โอ้โห
อืม
แหม
สสไม่กล้าเสี่ยงที่จะเล่นด้วย
อืม
เขาบอกอย่างนี้มีข่าววงในมา
เอ้าวงในด้วย
ถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ทำไมครับ
น่านน่านน่าน
เขาว่าเขาจะเคลียร์คดีได้
อ
อื
ื
ม
มีข่าวว่าอย่างนั้น
ม
อืม
แต่เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เอาด้วย
อื
โอ้โห
ม
เขาเลยเคลียร์ไม่ได้
อืม
ก็เลยต้องวางแผนบุกชิงตัวเมียผบ.เรือนจำถ้าบรรยินออกจากเรือนจำได้หมดสิทธิ์จับ
เฮ้ย
หมดสิทธิ์จับแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไปไหนอะ
มันก็จะไปที่เขมร
อ๋
ไปที่ลาวตาม
อืม
อ
ช่อง
ช่องทางธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อืม
ขนาด ทักษิณ
อ่า
เยายิ่งลักษณ์
ยิ่งลักษณ์
ยังหนีได้
อืม
อืม
ถ้าบรรยินออกมาก็หนีได้
กับ
ครับอันนี้มันเป็นอภินิหารของประเทศไทย
แต่นั่นคือเขาไม่โดนเอามาขังในเรือนจำไง
อ่านั่นแหละมันคือ
แต่บรรยินแม่งยิ่งกว่าอีกคือมันกะดักปล้นเลย
เออ โอ้โหแม่งจะชิงตัวผู้ต้องหาด้วยใช่ไหม
แต่ถ้ามันจะชิงนะผมคิดว่ามันจะชิงช่วงเอาตัวไปศาลอะ
อ่า
จะไม่ชิงในคุก
เอ้ยมีหนังเรื่องหนึ่งนะเรื่องนี้ที่ชิงตัวระหว่างทางก็มีนะ
อืม อืม เรื่องอะไร
เขา
จำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้
ก็
เชื่อ
ก็บอกถ้าจะชิงตัวต้องเอาแก๊งนี้มา
แก๊งไหนครับ
โดมินิกโทเรโต
โอ้โห
Fast and Furious
ไม่มึงจะขับจากคลองเปรมไปศาลอาญาเนี่ยรถก็ติดจะตายห่าแล้ว
เออเออ เออ
มึงจะไปเหยียบ200อ่ะมันเป็นไปไม่ได้
ก็ไม่ต้องเอารถหรูมาไงก็เอารถเมล์สาย8มา
โอ้ย โอ้โหแล้วให้คอมมานโดหน่วยหนุมานโอ้นั่งกันเต็มรถนะไม่มีใครชิงได้ผมเชื่อ
เออเอารถเมล์สาย8มาเนี่ยเร็วสุดแล้วในเมืองไทยเนี่ย
เออ อ๋อฟาสฟาสฟาส
ผมว่านะมันไม่ได้วางแผนอะไรหรอกออกจากเรือนจำมารถติดโดนดักจี้
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
รถติด
ไม่ต้องดักจี้เราบัดนี้
รถติดก็ดูเส้น
ไอการที่ตำรวจหรือราชทัณฑ์ก็แล้วแต่คุ้มกันหนาแน่นขนาดนี้ถ้าสมมติผู้ต้องหาแม่งหนีไปได้มันจะมีความผิดใครจะซวยมั่ง
ผมเคยมีญาติเป็นตำรวจศาล
อืม
วันนั้นนี่แค่คนร้ายมันวิ่งออกจากรั้วศาลไปโดนตั้งกรรมการสอบแล้ว
อืม
โอ้โหแล้วอย่างนี้ใครมันจะกล้าไป
แต่เขาบอกว่าเขาแปลกใจมากคือมันมาจากเรือนจำมันก็มีโซ่ตรวนมา
อืม
แต่พอถึงเวลาจังหวะหนึ่งมาโซ่ตรวนแม่งหลุดเอง
อืม
อ้าว
มันไปเรียนวิชาสะเดาะกรมาเปล่า
โซ่
สะเดาะ
อ้าว
ตรวนหลุด
กุญแจอะไรเงี้ย
แน่นอน
ใครเอาอะไรให้มันไขวะแม่งหลุดเองหลุดเสร็จปุ๊บมันปีนแล้วมันก็วิ่งเลย
วิ่ง โอ้โห
อืม
เนี่ยประเทศไทยมีอภินิหารตลอด
ยอด อืม
ใช่ใช่เพราะงั้นไม่แปลกใจถ้าเกิดคนจะเป็นห่วงคดีของบรรยิน
นะ ครับ
ขนาดนี้
ฝากอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับใครอยากได้ ทำไงนะ
กดไลค์กดแชร์ไป3กลุ่มแล้วเดี๋ยวแอดมินเขาแจกให้
อ่า อ่า
ครับ
จำนวนจำกัดนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวจะใช้เว็บถ้าแชร์เยอะเดี๋ยวก็สุ่ม
ส้ม ส้ม
นะนะครับทนายรณรงค์ฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยครับท้ายนี้
อ่ะ ฝากอะไรอ่ะ
กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ
ครับวันนี้เจนุ่นโบลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับยี่
สวัสดีครับ
ใครที่อยากติดตามเนื้อหาสาระกฎหมายดีๆนะครับในรายการทนายคู่ใจคลายทุกข์ของเราติดตามได้ตกลงรายการของเรามีสาระใช่ไหมเนี่ย
มีสาระสิกดเลยนะกดเลยกดเลย
กดเลยตรงนี้นะครับกดเลยกดเถอะนะกดเถอะ